โอ้ โอ้
อาตะ ตะโดนได้ไงอ่ะ โอ้
ไป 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 เรา
แซมถือกล้องด้วยเด้อ ไปถ่ายคลิปข้างล่างนู่น
ได้ แซวสาวหน่อย
สาว สาวลูกติด ด้านหน้า ด้านใน ด้านซ้าย ด้านขวา ตอนนี้นะครับ ขบวนสายบุญนะครับ ได้เดินทางกันมาเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีและขอบคุณทางผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทางผู้ใหญ่บ้านที่ได้จัดงานบุญวันนี้นะครับ มอบให้แก่โรงเรียนบ้านตะเปานะครับ ตำบลเมืองพลีนะครับ จังหวัดศีขรภูมิ โอ้ ไม่ใช่ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ก็เลื่อนขบวนแล้วนะครับ ก็แจ้งประชาชนวันนี้นะครับนะ พี่น้อง ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ วันนี้ก็ขบวนสายบุญรถบรรทุกนะครับ นำทีมโดยเชิบเชิบ อาเลือ ตะเลือ อาเลือ สวัสดีครับ ค่อยปล่อยไปทีละคันก็ได้ ผู้ใหญ่ไปดูไอ้สถานที่เทรถใหญ่ให้หน่อย หรือให้เขาเคลียร์รถเล็กออกก่อนไหม เราจะได้ปล่อยทีเดียว เดี๋ยวผมจอดตรงนี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมจะไปดูหน้างานก่อน
ออกหน้าโรงเรียนพอดีเลย
เซมิ
โอ้ โอ้ ไปทางไหนนี่ อุ้ย เข้าได้ไหมน่ะ
ได้อยู่ ได้อยู่
โอ้ แคบจัดเลยอะ
ได้อยู่ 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 ไปเลย ไปเลย
โอ้ย สายไฟพอดีเลยอะ โอ้ แรงเกิน โอ้น่วมน่วม โอ้ มาตรฐานจัด จอดไหนนี่ เราจอดไหน
เดี๋ยวหกล้อจอดเรียงเลย
<laughs> วุ่นวายจริงครับ เออ โอ้ มีแต่คันแรงๆ ชิดๆกันหน่อย
เกือบอยู่อ่ะ
ว่าเกือบจมอ่ะน่วมใช่ไหม โอ้ ของแท้ครับพี่น้อง
ฝั่งนู้นเลยแอบฝั่งนู้นเลย แอบฝั่งนู้นเลย มาเลยมาเลย ของเราต้องจอด ไหนที่ปลอดภัยก่อน เกือบอยู่อ่ะเมื่อกี้อ่ะ
เหยียบมาชิบหายอะนะ
อึ้งเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
ได้อยู่ เดี๋ยวเราต้องเอาน้ำมารดอีกแล้วนี่ ให้มันเชะๆหน่อยเออ อันนี้เขาจะทำอะไรกันตรงเนี้ย
ฮะ
เขาจะสร้างอะไร
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ ใช่ม้าขาวมันนี่ <laughs> เพิ่งจะเห็น ไปไป รถเครื่องเสียงไหม
พี่สังเกตการณ์ลงกลางกับเช้า พี่สังเกตการณ์ลงกลางกับเช้า ร่างกายจะเจอเขาจะไปซื้ออะไร แม่ห้างถือออกมาก็ตกใจเลยผม เธอถือออกมาก็ตกใจเลยผม เป็นตัวอย่างอนามัยที่มัธยมนี่จะ
รถเยอะเหมือนกันครับ หาที่จอดเอา กูจะจมไหมนี่ 360